เหตุอุกอาจที่ภูเก็ตเมื่อวานนี้คือเจ้าหน้าที่เขาสืบทราบว่าผู้ค้ายาเสพติดคนสำคัญมาเช่าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้อยู่ เขาก็เลยขอเข้าไปตรวจค้นพอไปปรากฏว่าบุกเข้าไปในห้องปั๊บไอ้คนค้ายายิงเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
แลกกันไปตำรวจตายหนึ่งคนร้ายถูกวิสามัญหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้ครับตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตและชุดสืบสวนสภ.วิชิต ปิดล้อมอพาร์ตเมนต์หลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ 4ถนนเจ้าฟ้าตะวันตกตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตหลังจากสืบทราบว่าผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายสำคัญมาเช่าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้อยู่ ห้องเป้าหมายอยู่บนชั้นที่ 3 เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปในห้องปั๊บเกิดการยิงเลย ทำให้ตำรวจ เสียชีวิตไปหนึ่งนาย ส่วนคนร้ายหลังจากตำรวจโดนยิงเขาก็ยิงสวนไปคนร้ายเองก็ตายตำรวจที่พลีชีพไปคือร้อยตำรวจโทประจักษ์ทหารไทยเป็นสองรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต แล้วก็ นอกจากคนร้ายที่ถูกวิสามัญฆาตกรรมไปหนึ่งคนมีเพื่อน ที่อยู่ในห้องอีก3คนเขาคุมตัวไปสอบปากคำพร้อมกับยึดของกลางหลายรายการนะครับเช่นอาวุธปืนขนาด 9 มิลลิเมตร 1 กระบอกกระสุนปืนขนาด 9 มิลลิเมตร 12 นัดอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ 1 กระบอกยาบ้าอีก 500 เม็ด เนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ
เจ้าของอพาร์ตเมนต์เนี่ย บอกเลยว่า
ที่
ตอนที่เขา
จุดเสียเนี่ยยังไม่ได้เดินออกเพราะว่ากำลังทำงานในห้องอยู่
มาขอเช่าห้อง ตามปกติคนจะมาทำสัญญาเช่าอพาร์ตเมนต์เช่าหอพักก็ทราบกันอยู่แล้วเขาต้องขอบัตรประชาชนหรือสำเนา ก็ขอสำเนาบัตรประชาชนเขาไป เขาบ่ายเบี่ยงไม่ให้ ก็ไม่รู้ว่าติดปัญหาอะไรไม่ให้ จนตอนนี้ก็ยังไม่ให้เลยปฏิเสธมาตลอด ก็สงสัยในพฤติกรรมเหมือนกันว่าเอ๊ะมันไปติดยังไงทำไมถึงไม่ให้เสียทีแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นพ่อค้ายาเสพติดแล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งที่อพาร์ตเมนต์จะมีเหตุมายิงกันตายจนมีคนตายที่นี่นะครับ
เราก็ต้องขอบัตรประชาชนอะไรเงี้ยทีนี้เขาก็แบบจ่ายตังก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาจ่ายเดี๋ยวค่อยมา
ครับ
เอาสำเนามาให้
ครับ
ทีนี้ก็นั่นแหละครับคือแบบดูแล้วอิดออดอิดออดอยู่ว่าไม่ยอมให้บัตรประชาชนสักที
ครับ อืม
นะครับแล้วก็นั่นแหละแต่ว่าที่เอะใจก็คือตอนกลางคืนก็มีการ
ครับ
สตาร์ทรถตอนกลางคืน
เนี่ยเพราะว่าเวลาพวกนี้ พอมันอยู่ในวังวนยาเสพติดทำธุรกิจสีเทาสีดำเนี่ย เวลาจะไปเนี่ยพฤติการมันจะแปลกๆ สำเนาบัตรก็ไม่ให้แล้วพวกนี้ชอบจ่ายเป็นเงินสดคุณเหมือนฝัน จะไม่โอนด้วยนะ
ค่ะ อืม
หลีกเลี่ยงกันไปมีอะไรก็เอาเงินสดจ่ายเงินเป็นปึกเลยจ่ายไปไหนเอาเงินสดจ่ายหมด จะได้ตามตัวไม่ได้ แล้วเนี่ยเขาไปตรวจสอบประวัติคนที่เป็นคนตายเนี่ย ชื่อนายสมพลอายุ 24 ปีเนี่ย มีประวัติก่อคดีในท้องที่เพียบเลย ในภูเก็ตนะมีทั้งที่สภ.เมืองสภ.กะรนสภ.วิชิต ทั้งคดียาเสพติดคดีอาวุธปืนเพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้ประมาณ1 ปีเองมั้ง
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ